สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคย เกษตรคนชอบปลูก วันนี้จะพามาดูเอ็นตัดหญ้า สี่มิล เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ทดลองใช้ ปกติผมจะใช้เอ็น สามมิลกลม แล้วก็เอ็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยม สามมิล วันนี้จะมาทดลองเอ็นตัดหญ้า เจ็ดเหลี่ยม นี่คือจานจานเอ็นนะครับ ที่ผมจะใช้ ที่ผมทดลองมาวันนี้คือเอ็นตัดหญ้า สี่มิล เจ็ดเหลี่ยมนะครับ คล้ายๆรูปดาว น่าจะคมดีผมก็เลยซื้อมาทดลองนะครับ มันมีทั้งหมดเจ็ดเหลี่ยม คล้ายๆรูปดาวนะครับ อันนี้คือวิธีการใส่นะครับ เราจะใส่เข้าไปในช่องแบบนี้เลยนะครับ ใส่ไม่ได้ครับ รู้สึกว่ามันรูมันเล็กไป ต้องเปลี่ยนรูใหม่นะครับ ลองดู รู้สึกว่าเอ็น เอ็นมันแข็งนะครับ แข็งกว่า สามมิลใส่ไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องหาคีมมางัดให้ปากมันกว้างกว่านี้นะครับ ลองดู นี่ครับ เราสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราเอาหัวที่สอดไปเสียบเข้าไปในรูเพื่อเพื่อเป็นการขัดนะครับ ไม่ให้เอ็นมันหลุด นี่ครับ เสียบเข้ามาแค่หน่อยเดียวให้มันโผล่แค่หน่อยเดียวเพื่อเป็นการล็อก แล้วแล้วเราก็ดึงให้มันตึงๆ แล้วเราก็ตัดเอ็นประมาณหนึ่งคืบมือนะครับ ความยาวกำลังพอเหมาะหนึ่งคืบมือ วันนี้ผมจะทดลองแค่สองเส้นนะครับ ใส่ ใส่แค่สองเส้น ลองดูก่อนนะครับ นี่ครับใส่ไม่ได้ เหมือนเขาทำมาเพื่อเหมาะกับ เอ็น สามมิลนะครับ แล้วก็งัดให้รูมันใหญ่ขึ้น นี่นะครับสอดเราสอดเข้าไปแล้ว แล้วปลายที่สอดเข้าไปแหย่เข้าไปในรูนี้นะครับเพื่อเป็นการล็อก เพื่อเป็นการล็อกไม่ให้เวลาเราตัดหญ้าแล้วเอ็นมันหลุดออกมานะครับ ประมาณนี้เลย วัดกะเอาประมาณหนึ่งคืบมือครับกำลังดี เราก็เอาจานเอ็นมาใส่กับ เครื่องตัดหญ้าได้เลยครับ เพื่อล็อกจานเอ็นให้แน่นเราต้องหมุนไปทางซ้ายมือนะครับ เพราะมันเป็นเกลียวซ้าย หมุนเข้าเป็นเกลียวซ้ายหมุนออกเป็นเกลียวขวานะครับเครื่องตัดหญ้า นี่ครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับ เอ็น เจ็ดเหลี่ยม สี่มิล เดี๋ยวผมจะทดสอบ คือ หญ้าหนาประมาณหนึ่งคืบมือนะครับ แล้วก็ทดสอบที่สองคือหญ้าหนาสามคืบมือ อันนี้ที่ผมตัดอยู่นี้คือหญ้าหนาหนึ่งคืบมือนะครับ รู้สึกว่าตัดขาดง่ายมากแล้วก็ตัดสนุกด้วยนะครับ ผมใช้คันเร่งประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ไม่ได้กดเยอะ เพราะว่าหญ้าไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ บวกกับเอ็นเส้นใหญ่คมแล้วก็ ตัดดีครับ นี่อันนี้คือหญ้าหนาประมาณหนึ่งคืบมือนะครับ ประมาณนี้เลย ตัดสบาย ไม่เปลืองน้ำมันด้วยนะครับ นี่ครับ เอ็น ทดสอบ ยังคงคงคงสภาพปกติอยู่นะครับ ไม่มีหักไม่มีขาด เดี๋ยวเราไปเทสหญ้า หนาสามคืบมือกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร รู้สึกว่าตัดง่ายมากเลยนะครับ บอกคำเดียวว่าตัดได้กระจุยกระจายเลยนะครับหญ้า ตัดสนุกมาก เอ็นที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คือ เอ็น เจ็ดเหลี่ยมสี่มิลนะครับ ผมซื้อมาทดสอบ ตัดได้ดีเลยทีเดียว หญ้าหนาๆยังตัดได้สบายเลยนะครับนี่ บวกกับเครื่องตัดหญ้า ตัวนี้ก็ตัดได้แรงดี อันนี้ผมตัดติดดินเลยนะครับ นี่ครับตัดสบายมากเลย ประมาณนี้เลยนะครับ ใช้ดีครับ เดี๋ยวเรามาดูเอ็นกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เอ็นยังปกติอยู่นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ